Basta Naive, the best.
สวัสดีค่ะ มาเจอกับหนูอีกแล้วนะคะ บอกเลยอัปเดตรถเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เอาใจคนแบบว่างบน้อยจริง ๆนะคะสำหรับวันนี้คันนี้เลยนะคะ ที่อยู่ข้างๆหนุ้ยนี่บอกเลยว่า เอาใจคนงบน้อยหนึ่งจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะสองลูกค้าจะซื้อสดก็ได้ เพราะว่าสำหรับคันนี้นะคะ ราคาแค่หยิบมือเดียว บอกเลยว่าซื้อสดไม่มีแวตนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยค่ะ ใครอยากดูนะคะ รายละเอียดยังไงมาดูน้องกันเลยค่ะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota หนึ่งจุดห้า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว E นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ บอดี้สีดำนะคะ ไฟตาบอกว่าใสปริ้งเลยเนาะมาพร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะบอกเลยว่านี่เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ มาดูด้านในกันเลยค่ะสำหรับด้านในนะคะ เป็นเบาะผ้าหนา ในส่วนของตัวกระจกนะคะ สามารถปรับในโหมดของปุ่มไฟฟ้าได้ทั้งหมดนะคะ กระจกมองข้างสามารถพับไฟฟ้าได้เลยนะคะสำหรับแอร์ระบบแอร์นะคะ ตัวนี้เป็นระบบแอร์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะอ่ะสำหรับเบาะหลังนะคะ ตัวนี้ดูนะ เบาะยังแต่งตึงแบบนี้เลยนะคะ และบอกเลยนะย้ำอีกรอบแล้วกันค่ะสำหรับคันนี้ได้รถบ้านเดิมๆจริง ๆ มาจ้า คันนี้นะคะ ด้านหลังนะต้องบอกว่าเป็นตัว หนึ่งจุดห้า และเป็น minor change แล้วนะคะ minor change นะคะ เราดูจากที่ไฟเลย ไฟจะเป็น สาม ขีดแบบนี้นะจ๊ะ และมาดูด้านหลังค่ะ ห้องเก็บสัมภาระโอ้โห กว้างขวางมากๆ มาพร้อมกับนี่ค่ะ ยางอะไหล่เครื่องมือลากจูงนะคะ ทุกอย่างครบจริงๆนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าที่อยากได้ราคารถแบบว่าไม่ข้าม สองแสน นะคะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า ตัว E นะคะ กับปี สองพันสิบเอ็ด ราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ลูกค้าขารถบ้านไม่มีแวตซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ TOYOTA VIOS วันนี้คันนี้ผ่อนเพียงแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ติดต่อนุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด นะคะ สวัสดีค่ะ